โอ้ยตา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 ย เกือบล่วงไป
อ้ายอ้าย
อิหยังอีก
น้องว่ามันยังบ่ทันลงอยู่ใดมาเอาอีกมาอีกเทื่อนึงเอาอีกเทื่อนึง
ยังบ่ได้ลองอีกอยู่ โอ้ยแต่ได้เอายังนำถึงโรงพยาบาลนี่โอ้ยตายตายตาย โอ้ยเฮ็ดจังไดหนอ อยู่นำกัน2 เดือนล่ะ ยังบ่ทันให้นอนนำอยู่ สิได้ไปปรึกษาทำแม่ได้นี่ เสียลูกก็บ่ได้ลูกเด้อนี่
สองคนนี่หึงปานใดมันสิมีลูกมีหลานให้กูอุ้มจักเทื่อกูถ่าอุ้มหลานมาแต่ดนล่ะ คือบ่ได้จักเทื่อวะ
แม่
อิหยังล่ะ
ผมมีเรื่องปรึกษาไหม
ปรึกษาอิหยังล่ะลูก
มาอยู่นำลูกสาวตัวแม่2 เดือนแล้วตะข้ามาอยู่นำกัน ยังบ่ทันให้ผมนอนนำเลยเด้
ห่วย บ่ยากบ่ยากค่ะสันเดี๋ยวแม่สิเว้าให้เอง แม่สิเว้าให้เองบ่ยาก
จังว่าจะกี่ลูกก็บ่ทันได้อยู่แต่แม่ก็สิบ่ได้หลานเลยนี่
นั่นติล่ะ อยากอุ้มหลานอยู่แต่โดนแล้วหากว่าท่านได้อุ้มอยู่
แม่มีวิธีบ่
ถ้าว่าแม่น มีวิธีสิจัดการให้เอง เดี๋ยวบ่ยากบ่ยาก
นี่ ข่อยก็อยากได้ลูกเลยเด้ยามไหนเจ้าสิให้ข่อยนอนนำแหม
อุ้ยอ้ายก็ยังว่าน้องบ่มักแนวนี้บ่มักแนวนี้
โอ้ยนอนบัดพ่วงไปหาว่าได้ก็มีแต่คือออก
อุ้ยอย่าสิเว้าเด้อคันเว้าอีกคันเว้าจั่งซี้อีก ป๋าเด้ข้อยสิป๋าเจ้าเด้
ข่อยอยากได้ลูกก็ได้เจ้าอยากได้ลูกบ่
ได้อีหยังแล้วมันเฒ่าแล้วเดะล่ะ
โอ้ยเฒ่าอยู่ไสสิห่วงแต่เต้นหน้าฮ้านบ่ไหวเด้
เอาเต้นเราก็ไปเต้นนำกันอยู่ตั่ว
โอ้ยข้อยก็อยากได้ลูกได้เต้าเนาะควงไปหาบ่ได้ก็บ่หนีเสีย เอ้าถ้าแม่สิไปไสล่ะ
ว่าสิไปงานศพเขา งานศพอีจื้น
เอ้าเพิ่นเป็นหยังตายล่ะตะแม่
โอ้ย มันหู้ตันตาย
ห่วย ฮู้ตันตาย
เออ มันบ่ให้ผัวมันนอนนำสิไปงานศพมันไปเด้อ
โอ้ ไปไปครับตะแม่ค่อยไป
เอ้า คือว่าจั่งซั้นล่ะ อุ๊ย สิบ่ตายซะบ่ อ้าย อ้าย
อิหยังล่ะ อิหยัง
อั่น คือจั่งอีแม่เพิ่นว่า อั่นอีเจ้อนั่นมันรูตันตายบ่
ห่วยตายที่นี่แล้วไปส่งสการมาหันนี่
อุ๊ยคือเป็นตาย้านแท้อ้ายมาเบิ่งให้น้องแหน่คะซั้น คันมันพอเหลาก็เหลาให้น้องแหน่เด้อ
เอา ห่วยไปที่ล่ะ ไปได้ ตัวเลย เอามานี่
อุ๊ยอ้ายอย่าฟ้าว
นี่หยังล่ะ
อย่าฟ้าวไปน้องว่ามันยังบ่ทันอันนี้อยู่
แม่
มาเบิ่งให้น้องใหม่แหน่เร็ว
มันยังตันอยู่บ่
อีกเทื่อหนึ่ง
เอ้าเดี๋ยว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  โอ้ยตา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 ย เกือบล่วงไป
อ้ายอ้าย
อิหยังอีก
น้องว่ามันยังบ่ทันลงอยู่ใดมาเอาอีกมา
ยังบ่ได้ลองอีกอยู่
อีกเทื่อหนึ่งเอาอีกเทื่อหนึ่ง
โอ้ยแต่ได้เอายังนำถึงโรงพยาบาลนี่โอ้ยตายตายตาย โอ้ยตาย หยัง ถ้าได้เอาละ เป็นนำๆอยู่ สิตายถิ่มได้แนวนี่โอ้ยบ่ไหวละ
คันฮู้จั่งซี้นั่นบ่ท่าฮอด2 เดือน3 เดือนปานนี้ดอก จัดมาตั้งแต่โดนพู้น